พอไมล์หมดปุ๊บประกันขาดทันทีนะไม่มีความคุ้มครองค่ะ จะกลายเป็นรถไม่มีประกัน เบี้ยถูกมากเลยนะคะ อย่างคุ้มเลยนะคะ กับประกันทิปอัพทูไมล์มีให้เลือกนะคะ ตามการใช้งานเลย ปีละ 5,000 กิโลหรือ 10,000 กิโลเมตร ประหยัดกว่านะคะ คุ้มครองเต็มประกันชั้นหนึ่งไม่เหลือนะคะ ก็ทบไปปีหน้าได้ค่ะ คุ้มมาก แต่ก็มีบางเงื่อนไขที่แตกต่างนะคะก็ต้องศึกษาให้ดี ไม่งั้นมันจะหลงนะคะ ว่ามันจะเหมือนกับประกันชั้นหนึ่งที่เราเคยใช้ ข้อแรกนะคะสำคัญมากค่ะ ไมล์หมดค่ะ อย่าเผลอนะคะ ขับเกินไมล์ที่เราซื้อไว้พอไมล์หมดปุ๊บประกันขาดทันทีนะไม่มีความคุ้มครองค่ะ จะกลายเป็นรถไม่มีประกัน เกิดอุบัติเหตุนะไม่มีความคุ้มครองนะคะ แล้วก็ต้องควักเองนะคะทั้งของฝั่งเราแล้วก็ฝั่งคู่กรณี พอไมล์จะหมดนะคะซื้อล่วงหน้าเลยนะคะ แต่บางทีคิดว่าเฮ้ยไม่คุ้ม คุณอาจจะเปลี่ยนแผนไปซื้อประกันอื่นเลยค่ะจะเป็นชั้น 1 2 3 เพื่อให้รถมีความคุ้มครอง ถ้าเราไม่เติมไมล์ล่วงหน้านะ เกิดไมล์หมดมาปุ๊บช่วงรอเติมไมล์นะเกิดเคลมขึ้นมา คือมันไม่มีประกัน เราต้องจ่ายเองค่ะ ถ้าขับเกินปีละ 10,000 กิโลไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเติมใหม่จะกลายเป็นแพงค่ะ 1,000 กิโลราคา 1,350 บาท จากประหยัดนะก็จะกลายเป็นแพงเลยค่ะ เราดูตอนต่อไปนะคะ มีการเปรียบเทียบราคาเบี้ยประกันปกติกับอัพทูไมล์ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่มีส่วนลดประวัติดี ประกันตัวนี้นะคะ ยกเลิกคืนเงินไม่ได้ทุกกรณี รับรถนะคะ อายุไม่เกิน 10 ปี มีแต่ซ่อมอูนะคะ ไม่มีซ่อมศูนย์ ทิปเขาจะมีการกำหนดทุนประกัน ใช้ราคาตลาดหักค่าเสื่อมราคา 10% จะต้องมีการตรวจสภาพรถ และก็ตรวจไมล์รถของเราด้วยค่ะ อันนี้แฟร์ๆกันนะคะ คุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่งตามมาตรฐานนะที่ออกมาจากโรงงานหรือศูนย์จำหน่ายรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งอื่นนะคะ ก็ต้องแจ้งให้ประกันทราบนะคะ และซื้อความคุ้มครองเพิ่มทุกครั้ง จะไม่คุ้มครองอุปกรณ์แต่งต่อไปนี้ เคลือบคาร์บอน เคลือบเคปลา สติกเกอร์ทุกชนิด สติกเกอร์สินค้า เครื่องเสียงที่ติดตั้งเอง อุปกรณ์เสริมอื่นนะคะ ตู้แห้งตู้ทึบรั้ว เครื่องทำความเย็นคอมเพรสเซอร์ หรือติดตั้งคอกที่สูงกว่าหัวเก๋ง ฟังแล้วคงไม่อยากพลาดนะสอบถามข้อมูลได้ค่ะ พี่จิ๋มยินดีให้บริการ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ตอนเลือกประกันนะคะคุณเลือกถูกสุดหรือเปล่า ถ้าคุณเลือกแบบเนี้ยคุณกล้าขอคำปรึกษาจากคนขายไหม เห็นหลายท่านนะคะ ไปถามในเน็ตค่ะ ก็ได้ข้อมูลตรงบ้างนะเฉียวๆบ้างนะคะ ไม่รู้ไอ้ข้อมูลที่ได้มันถูกหรือเปล่า ที่สำคัญนะพอไปเคลมแล้วนะมันไม่ตรงกับเคสเราทำให้เคลมได้น้อยถ้าทำถูกแต่แรกนะจะไม่เสียเปรียบเลยค่ะ พี่จิ๋มนะยินดีให้บริการค่ะ